สุดแล้วโหลด
เริ่ม
ให้งานได้ระดับ
เริ่มจากแรกเลย
ให้งานได้ระดับงานได้ระดับพอดี
ใส่เกียร์ปลดใส่เกียร์ปลดเบรกเข้าไปเลย
กับสินค้าใช่ไหมกับช่องอะไร
อ๋อ
ช่องของผลิตที่จะ
ใส่เกียร์ปลดเบรก
แล้วก็ปลดเบรก
งั้นต้องใส่หนึ่งดีกว่าเนาะจะได้ไม่งง
ใส่เกียร์
ใส่เกียร์
ปลดเบรกมือใส่เกียร์เดินหน้าต้องมีคำว่าเดินหน้า
ใส่เกียร์เดินหน้า
ใส่เกียร์
ใส่เกียร์ใส่ถอยหลัง
ใส่เกียร์เดินหน้า
คนใส่เกียร์ก็ไม่รู้ใส่เกียร์ไหน
ใส่เกียร์แล้วบอกถอยหลัง
แล้วก็สองก็ปลดเบรกมือ
เดินหน้าปลดเบรกมือ
อันที่สอง
มือสลัดเท้า ผมเป็นเบรกเท้าไง
การค้างนะ สองทำอะไรคะอาจารย์
ปลดเบรกนะปลดเบรกมือ
save หน่อยดิ
มันช่วง save
มันกำลัง save
ผมว่าไฟล์มันใหญ่เกินไปหรือเปล่ามันเลยนั่นแบบเริ่มไม่ไป
ไม่นี่ครับ
memory มันเยอะไป
มัน save auto ให้ save auto ต้องค้าง save auto
ชัวร์นะ
มัน save กำลัง save อยู่
กำลัง save ปลดเบรกมือ
ปลดเบรกมือ
เนี่ยดูดิ มือ
ต้องเคลื่อนที่เข้าตักอย่างช้าๆค่อยเสีย
ปลดเบรกมือสาม
ช้าๆนึกถึงภาพจริงเนี่ยเวลา
เข้าตักด้วยความระมัดระวัง
เคลื่อนรถ
เคลื่อนรถเข้าตัก
เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างช้าๆด้วยความระมัดระวัง
ด้วยความระมัดระวัง
ของข้อควรระวังมันก็ได้บอกว่าห้ามกระแทกห้ามเบียด
เข้าไปเสียบ
เคลื่อนรถเข้าตัก
เสียบไม่ใช่ตักตักมันมาถึงนี้
ความ